ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับอ่ะ
แล้วก็นี่คือรายชื่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
โดยผู้สนับสนุนที่ผมกล่าวถึงตอนนี้ก็มี เอ เค สามศูนย์สาม Channel ไซตามะ Sense นะฮะเหลือคือคุณห้องดนตรีคุณสุภชัยแล้วก็สุดท้ายคือ อาร์ ดี เอ็ม ที เอช ก็ผมขอบคุณทุกคนที่เป็นสมาชิกระดับผู้ถูกกล่าวถึงด้วยครับผม แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะอ่ะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นจากสิบห้าบาทต่อเดือนก็จะมีเอ่อป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、にびょう、さんびょうと長く止められるようになった。今ではごびょうは止めていられる。時が止まっているのにごびょうと考えるのはおかしいが、とにかくごびょうほどだとジョセフ。波紋で全身ガードしているんだったな。ひゃくねんまえは血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のもの。
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปกับผมนะฮะ แจกแล้วก็สอนลงกับผม add-on กับผมใน Minecraft PE หรือ Minecraft Bedrock นะฮะ อ่า add-on ที่ผมจะมาแจกในวันนี้ก็เป็น add-on ที่เอ่อตามผลเอ่อโหวตกับผมที่มีคนโหวตกันมา ผมก็จะเป็น add-on แนว เอ่อมีประโยชน์กับผมนะครับ แล้วก็เป็น add-on ที่ผมคิดว่าเจ๋งพอสมควรก็คือ add-on ที่มีชื่อว่า add-on ตัดไม้ครับผมหรือ add-on เอ่อ Tree Capitator ครับผมนะฮะคือชื่อมันชื่อว่า Tree Capitator เนาะนะฮะอ่ะหรือ add-on ตัดไม้ไวนั่นเองครับผมนะเห็นมีคนขอกันมาครับผมนะครับจากการผลโหวตนะโอเคเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันซิว่าเอาตัวนี้มีอะไรครับผมเราก็จะไปดูกันนะครับผม โอเคนะครับโดยสิ่งที่ว่าตัวนี้ทำครับผมก็คือเวลาเรากดย่อเนี่ยครับผมแล้วถือขวานนะครับผมนะครับนี่นะฮะทำการ ตัดต้นไม้ผมปึ๊บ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  นี่ก็จะเป็นการตัดไม้ทั้งต้น หมดเลยนะครับนี่นะฮะไปที่เฟี้ยวมากๆครับผมนะฮะโอเคนะทีนี้ ผมก็จะมาลองทดสอบพวกเอ่อ ขวานที่รองรับดูว่าใช้ขวานอะไรได้บ้างผมก็จะมีส่วนตัวขวานหินขวานเหล็กขวานทองขวานเพชรและขวานใหม่ขวาน netherite นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะผมโอเคไอ้เราลองขวานไม้ไปแล้ว ต่อมาเราจะลองส่วนตัวขวานหินนะครับโอเคเราก็กดย่อครับผมแล้วก็ตัดนะครับ นี่ครับผมนี่ก็ work เหมือนกันนะเห็นไหมไม้ก็ลงลงมาอยู่ข้างล่างคือ work ครับผม ต่อมาขวานเหล็กครับผม ย่อเหมือนเดิมผมย่อแล้วตัด นี่ขวานเหล็กก็ work ครับผมนะครับนี่นะฮะ ต่อมาขวานทองครับผม ย่อตัด work ครับผม ต่อมาขวานเพชรครับผม ก็ work นะครับนี่และสุดท้ายผมขวาน Netherite เป็นขวานใหม่นะฮะเราจะมาลองดูว่ามัน work ไหมนะครับโอเคเนาะปึ๊บก็ work ครับผมนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวดีครับผมช่วยในการตัดไม้ได้เยอะพอสมควรนะครับโอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาที่ผมจะ test ครับผมก็คือในส่วนของตัวการรองรับว่าไอ add-on ตัวเนี้ยสามารถตัดไม้ชนิดไหนได้บ้างครับผมนะฮะโอเคเราจะมาเริ่มต้นโอ๊กก่อนแล้วกันอันนี้ต้นโอ๊กแบบต้นใหญ่นะฮะต้นเล็กเรารู้แล้วว่าตัดได้นะฮะ เราจะมาลองกับต้นใหญ่หน่อยใช้ขวานไม้ตัดนี่แหละนะฮะโอเคกดย่อครับผมแล้วก็ตัดนะครับ ปึ๊บปรากฏว่าก็ work ครับผมนะครับอ่าแต่มันก็จะมีบางส่วนที่ยังติดอยู่บนต้นไม้ผมก็เป็นไม้ที่แบบหันอีกทางนึง data มันต่างกันนะฮะก็อาจจะต้องย่อแล้วตัดนิดนึงนะครับ ปึ๊บไอ้ส่วนที่เหลือหน่อยครับผมแบบนี้นะครับประมาณนี้โอเคเนาะการที่ควรจะตัด ต้นไม้ใหญ่นะครับ โอเคต่อมาผมจะลองกับต้น spruce ดูกันว่ามัน work ไหมนะฮะโอเคกดย่อเนาะแล้วกด ตัดก็ work นะครับนี่ต่อมาผมต้น birch นะฮะกดย่อแล้วตัดนะครับ นี่ก็ work ครับผมโอเคต่อมาต้นนี้ครับผมต้นใหญ่ๆต้น jungle นะฮะอ่ะผมจะเอาขวานทองตัดนะฮะมันจะ work ไหมนะฮะอ่ะกดย่อนะครับ แล้วกดตัดจ้า อู้ ปรากฏว่ามัน work นะครับนี่นะฮะบอกเลยว่าอย่างโหดนะฮะคือขวานทองถ้าเปิดว่ามันนับ damage เนี่ยคือพังไปแล้วนะฮะแต่วันเนี้ย มันนับ damage แค่ตัดบล็อกหนึ่งบล็อกนะผมบอกเลยว่า add-on ตัวนี้นี่อย่างโกงนะฮะโอเคเนาะ ต่อมาต้น acacia ครับผมนะฮะลองตัดดูครับผม ก็ตัดได้ครับผมนะครับโอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาครับผมต้น dark oak นะครับคือปกติ add-on ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับไอ้ต้นนี้นะฮะเราจะมาลองดูว่า add-on นี้จะตัดได้ไหมนะครับโอเคกดย่อครับผม แล้วก็ตัดนะครับ ก็ตัดได้ปกติครับผมโอ้โหบอกเลยว่า สุดยอดนะครับหาไม้ได้อย่างว่องไวแน่นอนครับผมโอเคเนาะทีนี้ มันก็มีเอ่อไม้สองชนิดพิเศษครับผมจริงๆไม่ใช่ไม้หรอกมันเป็นเหมือนต้นเห็ดมากกว่าครับผม ก็คือเป็นไม้ใหม่ใน Nether ครับผมประมาณนี้เหมือนไม้นะฮะใช้งานให้เหมือนไม้เลยครับผมโอเคผมจะมาลองดูว่า add-on ตัวนี้เนี่ย work กับเจ้าพวกนี้หรือเปล่าครับผมนะฮะโอเคแล้วผมผมจะกดย่อนะครับแล้วกดตัดดูครับผม ปรากฏว่า add-on ตัวนี้ไม่ work ครับผมเดี๋ยวต้น crimson ก็ไม่ work นะฮะต่อมาจะลองกับส่วนต้นสีฟ้าต้น warp นะฮะอ่ะ ย่อแล้วตัดครับผม ก็ไม่ work อยู่ดีครับผมนะครับเหมือนเอาตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดตให้รองรับในส่วนของตัวต้นไม้ใน Nether เนาะนะฮะอ่ะ ก็น่าจะได้หนึ่งนะครับโอเคเนาะ โอเคทีนี้ต่อไปจะเป็นวิธีการลงลงไงเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับผม โอเคทีนี้ผมจะมาเริ่มทำการสอนโหลดแล้วก็สอนลง add-on ตัวนี้กันนะครับโอเคเนาะโดยสิ่งแรกคุณต้องทำก็คือกดมาที่ลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใต้คลิปนะฮะก็จะเขียนมาว่า add-on ตัดไม้ไวนะฮะ Download add-on ตัดไม้ไวหรือ add-on Download Tree Capitator เนี่ยครับผมนะฮะอ่ะกดเข้ามาเนี่ยผมก็จะเจอหน้าเว็บนี้เป็นหน้าเว็บ เอ็ม ซี พี อี ดี แอล ที่คนทำเขาเอาข้อมูลกับ add-on เขามาลงเอาไว้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัว ลิงก์ Download ด้วยนะครับโอเคเนาะทีนี้เราก็จะมาหาลิงก์ Download เนาะนะครับก็คือเลื่อนลงมาครับผมแล้วข้อมูลต่างๆผมบอกไปแล้วเนาะ นี่จนกระทั่งเราเจอลิงก์ที่เรียกว่า Download เนี่ยครับผมนะครับนี่เรากดอ่าทีนี้ ทีนี้นะครับให้เรากดไปที่ Download ข้างล่างครับผมปุ๊บนี่ก็จะเป็นการออกมาที่หน้า Linkvertise นะครับเป็นหน้าเอาลิงก์ที่ผมค่อนข้างชอบนะเออไม่ได้แบบวุ่นวายเหมือนตัว Ad Free นะฮะโอเคทีนี้มาเรามาที่หน้านี้ครับผมให้ทำการเลื่อนลงมาครับผมนะครับนี่นะฮะจนเจอคำว่า free access with ad ครับผมเข้าไปข้างล่างอันตรงล่างปุ๊บนี่ทีนี้ นะฮะ มันก็จะมีให้เราทำครับผมนะครับคือส่งตัว complete following step เนี่ยผมคือ discover interesting article เข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมีอะไรให้เราอ่านแต่ว่าเราไม่ต้องเข้าไปอ่านก็ได้นะครับคือเราก็ปล่อยไว้นี่แหละเอาผมนะครับทีนี้เราลองกดเช็คที่ปิดดูมันจะบอกเวลาว่าต้องรออีกกี่วินะครับ คือปกติมันให้รอสิบวิตอนนี้เหลือห้าวิแล้วอันนี้ก็เหลือหนึ่งวิเราก็กดปิดไปได้ครับผมนะครับปึ๊บนี่ทีนี้ติ๊กถูกไปทีนี้มันขึ้นว่าติ๊กถูกคือเราทำภารกิจเสร็จแล้ว จากนั้นมันก็ให้เรากด continue ครับผมปึ๊บนี่ก็จะเป็นการเออไปยัง MediaFire นั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะโอเคทีนี้เราการกด Download ครับผม ไม่ยากนะขั้นตอนนี้ อันนี้เราก็โหลดเสร็จแล้วเนาะมันกลายเป็น mcpack dot zip นะฮะอ่ะอันนี้อาจจะต้องไปแก้ชื่อนิดนึงครับผมก็คือไปจากนั้นนะฮะอ่ะให้เรามาที่เออแอปเออแอปสำหรับเปิดไฟล์ครับผมแล้วแก้ไขไฟล์ผมใช้ส่วนตัว อี เอส File Explorer ครับผมว่ามันสะดวกนะฮะอ่ะ โอเคนะทีนี้ก็ให้เราไปที่ที่เรา Download เอาไว้ครับผมปุ๊บนี่ Download ก็จะเจอกับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นส่งตัวเออ ไฟล์ที่เรา add-on ที่เรา Download มาครับผมนี่นะฮะเราก็ทำการแก้ไขครับผมเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ลบ .zip ออกครับผมแล้วก็ตกลงนะครับนี่นะฮะมันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้เนาะทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนชื่อให้มันกลายเป็น mcpack เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับนี่นะฮะเราก็จะทำการเออแตะไว้ที่ไฟล์นี้ ปุ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นเลือกให้เป็นที่ Minecraft เป็นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะฮะแล้วกด ไว้เท่านั้นครับผม หรือที่กดตลอดก็ได้ผมมันจะได้เปิดอัตโนมัติเลยนะฮะอ่ะโอเคทีนี้ก็เปิดเกมขึ้นมา เพื่อทำการเอา add-on ใส่เข้าสู่ตัวเกมของเราครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็ import เสร็จแล้วเนาะนะครับคือมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมาอันนี้คือเอา add-on เข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะทีนี้ เราก็ผมสามารถที่จะเอา add-on ตัวนี้ครับผมสามารถไปใช้กับโลกเดิมหรือโลกใหม่ก็ได้ผมจะสอนใช้กับโลกเดิมก่อนถ้าใช้กับโลกเดิมก็ให้เราไปที่ โลกที่ต้องการอย่างเช่นโลกโลกนี้นะฮะให้เราไปที่ดินสอข้างโลกครับผมนะครับอ่าฉะนั้นให้ทำการเลื่อนลงมาและตรวจสอบในส่วนตัว experiment ครับผมว่าเราทำการเปิดอยู่ไหมครับผมนะครับอ่า ก็คือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เปิดให้ทำการเปิด experiment เนี่ยไอ้สามตัวบนครับผมนะครับตัวที่สี่ไม่จำเป็นนะครับผมก็คือเปิดปุ๊บเปิดตัวแรกปุ๊บมันก็จะขึ้นเตือนว่าถ้าเราทำการเปิดตัว experimental gameplay เนี่ยมาจะทำให้ โลกของเราไม่เสถียรดังนั้นเขาจะทำการ copy โลกครับผมนะฮะ โดยเป็นโลกที่เปิด experiment เอาไว้นะครับแล้วก็จะมีคำว่า ex ข้างหน้าคือโลกนี้จะเปิด experimental gameplay ไว้นั่นเองซึ่งเราก็กด continue ไป เขาก็ทำการสำรองโลกของเราเอาไว้ให้นะครับนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นโลกที่ทำการเปิด experimental gameplay โลกนี้นะครับ ให้เราทำการ set on ในโลกที่มัน copy มาใหม่ที่มี x ข้างหน้าเนี่ยครับผมกดเข้าไปดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการผมลงไปที่ experiment อีกครั้งหนึ่งแล้วทำการเปิดอีก สอง อันที่เหลือผมนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ไม่ต้องเปิดนะ คือคือถ้าเล่นตัวเต็มอันนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเป็นใน beta นี้ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดฟีเจอร์ Cape and Cliff นะฮะ โอเคเนาะ จากนั้นก็ผมให้เราไปที่ในส่วนของตัว Add on แล้วก็ไปที่ Behavior Pack นะครับ นี่นะฮะ ก็ไปที่ My Pack ก็ผม นี่แล้วก็จะขึ้น Tree Capitator เนี่ยครับผมนะฮะทำการกดปุ๊บตรงนี้นะครับ นี่แล้วกด activate มันปุ๊บทีนี้ก็จะมีเตือนเรื่อง achievement เพราะว่าการลง add on Behavior Pack เนี่ยมันจะมีผลกับของตัวเกมอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับมันช่วยให้เราเอ่อตัดไม้ได้ไวขึ้นอ่ะมันโกงแน่ๆครับผมนะครับมันจะมีผลกับสกอร์ออนไลน์นะครับ ดังนั้นเขาจะทำการปิด achievement ไว้ครับผมนะซึ่งเราไม่สนใจอยู่แล้วเราเราก็กด continue ไปครับผม นี่เรียบร้อยนะฮะกด continue ไปแล้วแบบนี้ก็จะขึ้น แบบนี้เราสามารถจะกด play ได้เลยครับผมนะครับแต่ว่าทีนี้ผมจะมาสอนสำหรับคนที่จะสร้างโลกใหม่ครับผมสำหรับคนที่สร้างโลกใหม่ก็กด create new create new world ครับผม จากนั้นก็ให้เราไปที่ตัว experiment ได้เลยครับผมนะฮะเราเราจะเข้าขั้นตอนการ copy โลกก็คือทำการเปิดมันตรงนี้เลยผมก็คือเกิด สอันบนนะครับ นี่ก็จะมีเตือนเรื่อง การเปิด experimental ทำให้เกมไม่เสถียรแบบไม่เสถียรนะฮะแล้วก็ไม่สนใจ continue ไปปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะสามอันเฉพาะสามอันบนนะฮะอ่ะ โอเค ทีนี้ครับผมเราก็ไปที่ส่วนตัว p e l Pack นะครับ นี่ก็เหมือนเดิมไปที่ My Pack กด activate มันนะครับ ก็จะมี achievement เหมือนเดิม ซึ่งเราก็ไม่สนใจ continue ไป ปุ๊บ นี่นะฮะ อ่ะ อันนี้ แล้วเราก็ทำการเออ create ได้เลยครับผม ตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนเกี่ยวกับผม creative ก่อนเพื่อจะหยิบของออกมาง่ายๆครับผมนะฮะ โอเคเนาะ แล้วก็ create เลยผู้ชม โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองหยิบขวานออกมาครับผมนะครับ ขวานจ๋าอยู่นี่ครับผม แล้วก็จะเปลี่ยน game mode เดี๋ยวขอต้นหาต้นไม้ก่อนนะฮะ โอเคต้นไม้อยู่นี่นะครับ บินไปใกล้ๆครับผมนะครับ นี่นะฮะ และทำการเปลี่ยน game mode ครับผม ปุ๊บปุ๊บ โอเค ตอนนี้ผมว่าเป็น game mode survival แล้วนะฮะ ที่ผมจะลองตัดต้นไม้ดูกดย่อครับผม และตัดนะครับ นี่ครับผม ก็ใช้ได้ครับผมนะ คือถ้าอย่างเงี้ยคือ เรา add-on ตัวนี้สำเร็จแล้วนั่นเอง เย่ๆครับผมนะฮะ อีกต้นหนึ่งนะฮะ เฟิร์บ นี่นะครับ นี่ก็ตัดได้ครับผมนะฮะ จี จี โอเคเนาะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับผมหวังว่า add-on ตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับ โอเคว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ช่องมากกด subscribe แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยครับผมนะครับ ให้เพื่อนดูก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย